ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย คิว พี มายองเนส อิชิตันกรุ๊ป คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ไข่อบทะเลมิโซะมาโยใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะ ถุงมือเป็น food grade เป็นเกรดของอาหาร ทะเลมีอะไรมั่ง กุ้ง and ปู หลังจากนั้นก็เอาเจ้ามิโซะเหมือนซุปญี่ปุ่นนะมาผสมกับอะไรคะ มาผสมกับมิริน ตีให้เข้ากัน พอตีให้เข้ากันเสร็จปั๊บก็ตามด้วย คิว พี มายองเนส My Type เนื้อครีมเขาจะข้นมาก สีเหลืองนวล รสชาติกลมกล่อมมาก ทานง่ายเหมาะสำหรับคนไทย สามารถใช้เป็นส่วนผสมเมนูต่างๆ ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชเบอร์เกอร์ หรือจิ้มอาหารนะจ๊ะ นี่นะคะ มาโย ใส่กับมิริน ใส่กับมิโซะ ตีทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน แต่เรากำลังจะไปหาไข่ละ ไข่ต้องห้าลูกด้วยนะ อืม ตีตรงนี้ให้เรียบร้อย อืม ปึ๊บ หลังจากนั้นนะจ๊ะ เราก็นำมา นี่ มาผสมลงไปทั้งหมดที่เราผสมลงมารวมกันตรงนี้เลย แล้วทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน แบบนี้เลย ตามด้วยต้นหอมใส่ลงไปเลย นี่ นี่เลยนะคะ ไปหั่นกุ้งกันก่อน เพราะวันนี้ไข่อบทะเล Large Meat Knife Wood แปดนิ้วนะจ๊ะ เป็นมีดตรานกเพนกวิน รุ่นแพดดิงตัน ด้ามพักวูด เป็นไม้ที่มีส่วนผสมของเรซิน อัดผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ได้สีออกมาเป็นไม้ธรรมชาติ แข็งแรงทนทานสูง ใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมดาทั่วไปถึง สิบ เท่า ใบมีดเป็นสแตนเลส ไฮคาร์บอนจ้ะ ใส่น้ำมันไปนิดเดียว น้ำมันรำข้าว อืม พอละ กุ้งลงนะจ๊ะ เอาแค่พอประมาณ จบละ เสร็จสิ้น พอดับไฟ ต้องได้เนื้อประมาณนี้นะคะ แล้วจะอร่อย หอมด้วยเห็นไหม พอแล้ว ปึ้ง ไม่ต้องสุกมากกว่านี้จะหอม ถ้าสุกมากกว่านี้แข็งทันที น้ำมันรำข้าวเกสรนะจ๊ะ อุดมไปด้วยนี่เลย โอริซาโน หนึ่งหมื่น พี พี เอ็ม ได้รับตราสัญลักษณ์อาหารรักหัวใจนะจ๊ะ นี่เลย เสร็จปั๊บเอาเจ้ากุ้งของเรา มารองรวมกับไข่นี่เลย แล้วก็ลงมาเลย ไข่ยุ่มไข่ยุ่ม ไม่ต้องน้ำมันร้อนจนเกินไป ไปเรื่อยๆ อย่าเททีเดียว เทไป คลุกไป นี่นะเทไปคลุกไป เอาเทอีกคลุกอีก ขายุ่มขายุ่มตะล่อมตะล่อม แล้วนำปูลงไปด้วย อืม นำขึ้นมาเลยบนนี้ ดูดี ปูใส่ไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ปูก็มาวางอยู่ข้างบนด้วยดูดีมากแล้วก็แต่งด้วยต้นหอมซอยนะจ๊ะ ไข่อบทะเลมิโซะมาโยชิมหน่อยสิดูดีมากไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม พระเอกของเรา คิว พี มายองเนสไมไทย อร่อยอร่อย อื้อหือ
Happy Life กับคุณหรีด